สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปี๊ยกลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าอัมพวันคุณานุสรณ์ ตำบลหนองยายพิมพ์ อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ <coughs> ตอนนี้เวลาหกโมงแลงนะครับผม กำลังสิกินข้าวแลงครับพี่น้อง เมื่อกี้บิด อุ่นแนวกินแล้วครับ ตำบักหุ่งมาแต่ครัวนะครับ แต่รถครัว อันนี้ก็คือ เอิ้นว่าหยังเกาะ ต้มเล้งบ่
แม่นตั่ว
เล้งหมู
กระดูกอ่อน
เล้งหมูต้มกระดูกอ่อน
กระดูกแก่นั่นเต็มจาน
อันนี้ ห่อมาแต่ บ้านแพงนะครับ อันนี้ตำอยู่ครัว ปลาเผานี่ก็ห่อมาแต่บ้านแพงบ่
เขาเอิ้นไปหยัง
บ่รู้ว่าสิกินได้บ่ เอิ้นไผ
เบิ่งแชตกลุ่มยัง
บ่เห็น
เขาได้เอิ้นอยู่บ่
ต้มปลาก็มาแต่ครัวนะครับ กำลังสิปาด บักม่วงสุกกินครับ บ่รู้ ใส่โทรศัพท์เบิ่งก่อนน่ะ อันนี้
ใช้โทรศัพท์นั่นโทรศัพท์
เขาเอิ้นไผ ไสคือบ่มีอิหยัง แชตอยู่ไสนี่
แชตก็อยู่ในเฟซแล้ว
เฟซอยู่ไส
โอ้ปัดขึ้นไป
บ่มีหยังเดะล่ะ มีแต่สคริปต์โชว์ล่าสุด เออ โอ้ จั่งเอามาไขบ่วะ
หยัง
ทอดชิ้นแหม
ถ้าที่อยู่ไส
เอ้า ที่ซื้อมาตั้งแต่หน้างานพู้นเดะ
เอาไปไสแล้ว
ทอดเนื้อแดดเดียวนะ
เอาไว้ใส่ไว้แต่ว่ากินน้ำมันนัว
อยู่ไสวะ
หากจะตายก็ตายไปแล้ว
สภาพ นอนจนว่าห้าโมงแลงนะครับ
หากจะตายก็ตายไปแล้
แม่หนูเอิ้นแม่สองรอบจนหนูบ่หา
ว
เออ
เอิ้น
นอนแบบบักอย่างคักเลย ผมว่ามันสิบ่ลงมาล่ะ
ท้อง
ขอหนูว่า
แม่ลูกเร็วได้อล่ะคันสิลูกเห็นบ่เนี่ยว่าแต่แม่ตื่นแม่ก็ลุกโลด
หนูว่าไอ้เปียกจะไปเอิ้นแม่ไหมข้อยบ่หาเอิ้นเลยเด้อข้อยเอิ้นแม่สองรอบแล้วหนูว่า
ลุกเร็วใส่ผม ผมขึ้นรถสามเทื่อแล้วแม่จั่งลุก
เอาก็ขึ้นคนขึ้นร้อยทุกคนพุ่นอยู่หั่นบ่มันสามเที่ยแล้วคนข้ามแม่ไปว่าข้ามแม่มาอยู่หั่น
แม่ตื่นอยู่แหละแต่แม่บ่อยากลงซื่อ
แม่นแม่เป็นอยากนอนแบบเมื่อยคือยังเมินตาบ่ขึ้นนี่
แม่แต่มันเอาอีหลีเด้ออยู่เทิงรถ
เออ
บ่เห็นเอา
หันใจบ่ออก เอ้า
โล่งอากาศปลอดโปร่ง
กว่าผมได้ลง โอ้ จักโป่งอยู่ไส
เหมือนอยู่กลางทะเลกลางภูเขา
หนูไม่นั่งอยู่นำพี่กุ้งนี่ฝนก็ย่อยใช่ดัง
ฝนย้อยจะว่ามื้อนี่
ใหญ่นิดเดียวค่ะเล็กๆเล็กจิ๋ว
โอ้ ฝนปลายฤดูฝนนี่เลยดอกปลายฝนต้นหนาว
บ่มัน มันเป็นอันนี้เป็นคือจั่งคล้ายคล้ายว่าสิละ
เขาเรียกว่าปลายฝนต้นหนาวค่ะ
คล้ายคล้ายละอองคล้ายคล้ายละอองแต่ก็บ่แม่นมันใหญ่กว่าหั้นนิดหนึ่ง
โอ้สิได้กินข้าวกับบักม่วงแล้วเบิ่งทรงเป็นตาแซ่บ
แม่อีหลีบางม่วงมันจะแสบสุดอย่างอื่นบ่โอเคบ่เลิศ
เป็นตาแซ่บแต่ว่าแซ่บบ่ต้องชิมดูก่อน อืม
หน้าตาต้มปลาเลิศมากเลยแม่สุดยอดเลยมื้อนี้
จ้ะ เก่งเด้งว่าน้ำอยู่หนองบ่
อืม
number one
อืมบักม่วงออกส้มจืด
สามอย่างไปต้มปลากระใสว่ามันน้ำไหล
โอ้
บักม่วงส้มจืด
ย
อ้าบอกไปทั่วอะไรลูก
ไป ไปทานอาหารในบริษัทความเจ็บท้องอีกเลย ท้องแม่นี่บ่ดีเลยแต่มือเจ็บท้องมานี่แบบบ่มีมือท้องดีเลย
แม่ต้องทานอาหารอ่อนๆก่อน
อืม บักม่วงบ่หวานเนาะ ส้มจืด
บ่โอ้หนาวแท้ว่ะลงมาหาพัดลมหนาวจ่อยโลดเย็นจ่อยโลดนี่ ข้าวกับมะม่วงปาดป่าเฮาไหม
เอาสาลี่ฮ้อมสิฮอดแล้วบ่นี่
สาดีเด้ใกล้ย่างใกล้ย่างโทรหาน้องไป
แม่นหลงทางอยู่บ่
แม่หลงทางอยู่ พระเอกมาดาราแห่งผ้าตะหนองหลงทาง อืม
เอ้าอยู่ไสวะ
หายังบัด หายัง
อันทอดซี้นน่ะแหม
หา นั่นเด้อีหยังยังข้างยังอยู่นั่น
บ่เดะมันอยู่ในห่อกระดาษห่อกระดาษ บ่ห่อกระดาษขาวขาว
เจ้าเป็นคนถือ
อยู่ข้างล่างหรือเปล่า
เคฟบ่
เจ้าไปเอาของอยู่เทิงรถบ่แม่นจะวางไว้เทิงรถบ่
ไปเอาของก็ถือลงมานำกันจำได้อยู่ถือบ่ได้วางเลยมือนั่น
แล้วแต่เอาดู
อยู่ไสวะ
เอากันสิปึกก็นั่นตีเปียก
โอ๊ยบ่ได้กินดอกซื้อมาร้อยหนึ่งพู้น
อืม ถึงมาจะมื้อใด
หว่างหั้นนี่ล่ะเทิงหมูเทิงเนื้อก่อนสิไปอาบน้ำนี่
ไปหามาเดี๋ยวนี้ มันอยู่ถุงแบบใดอยู่ถุงคือกระดาษห่อเคฟนั่นบ่
ถุงพลาสติกนี่ล่ะแต่ว่ามันมีกระดาษสีขาวห่อทางในแหม
คือจังสี่ศูนย์นี่ล่ะเบิ่งล่ะ
อยู่นี่ได้แม่ทิมลงแถวนี้ค่ะ
นั่นแสดงว่าแม่จับอยู่
เคฟบ่ห่อขนาดเคฟบ่
มัน บ่
เคฟแปรบ่
บ่แม่นแม่
บ่แม่นบ่
มันบ่แม่นเคป
จับหัวเก็บ
บ่บ่แม่นสั่งแม่บ่เห็นเขาวางซั่น นี่ อยู่ห้องรถขึ้นมา
บ่ได้อยู่เทิงรถบ่ได้วางมือเลยครับผมถือมานำถือ
มันใจตัวว่าสมองเจ้าของเต็มร้อย
มั่นใจถือมานำเสื้อผ้าเป๊ะ
เป๊ะมันก็ต้องอยู่นี่ล่ะ
เออมันต้องอยู่นี่เดี๋ยวหาก่อนถ่ายคลิปแล้วก่อน มาเด้อกินข้าว
ไม่กินน้ำมือเนี่ยไอ้กินข้าวลูก
โกดกินข้าว ยังครับ
อืม กรอบ
กรอบอยู่แต่ตำบักหุ่งหวาน
เมื่อวานหนูกินอายุทำไม
ครับของคือหวานใช่ปะ
หวานก็ต้องกินมันแสบอยู่มันนัวอยู่
แม่ปรุงก่อน
อืม กรอบเนี่ยก็นั่งนั่งอยู่หน่อย
ยินเสียงความไอก่อน
งั้นเอาทิมพัดเส้น บ่แซ่บ
อ๋อสอนออกไปเนี่ย แม่จะมาให้ปลาเผา
มาเด้อครับผมพี่น้องกินข้าวแลงนำกันครับผม วัดป่าอัมพวันนะครับ
โอ้สอนกับสอนอ่อนคือ อืมคุณนายว่าจะให้ปลาก็ได้
ใส่มือก็บ่ได้บัดเล็บ
นั่นละตามนั่นละ
เล็บอันนี้
เล็บเก้เนาะ
ข่อยว่าจะลุกขึ้นไปหาศีลก่อนบ่
ไปหาที่ดอดก่อนครับ
เดี๋ยวใกล้สิแปดแล้ว
โอ
ข้อยเห็นหมาตัวขาวๆย่างอยู่นำมื้อนี้อยู่
้ <laughs> วันนี้น้ำมันหมดดิ
เออหมาตัวขาวอยู่ครัวน่ะมันไปแล้ววะ มันลงท้องมันแล้วบ่
เดี๋ยวไปโทษมันหาก่อน
นั่นลงหมอง ไม่ได้กูเข่ามาแม่
มาเร็วพี่กู
ประมวลผลเห็นได้รับกองไว้เท่าไหร่
อยู่เทิงเตียงบ่วะ บ่มี
สมองเบิดนี่
ตายแล้ว
เออให้
ตายอีหลีล่ะจักหน่อยสิลืมหายใจ
จั่งใดก็ต้องอยู่ในเต็นท์ แต่ว่ามันสิวางอยู่หม้องใดบ่รู้
แม่เห็นแต่ของอยู่นี่แม่กินอย่างอื่นบ่มี
เอาละครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวหาทอดชิ้นก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
คันเจ้าเห็นขนมมันนั่นเจ้า